สวัสดีครับในเช้า วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมแปลง ข้าวโพดนะครับ แปลงข้าวโพดหน้าแล้งใช้ระบบน้ำหยดนะครับ อายุ สี่สิบหก วันนะครับ เนื้อที่ประมาณผมทดลองปลูกประมาณหนึ่งไร่ สำหรับจะใช้บด เลี้ยง วัวนะครับ ตอนที่ ขณะที่มีกำลัง ฝัก ฝักอ่อนๆเมล็ดอ่อนนะครับ ยังไม่แก่มาก จะทำเป็นข้าวโพดแป้งนะครับ ถือว่า โตเร็วใช้ได้นะครับ กับการปลูกครั้งแรก ของผมเลยนะครับ ไปศึกษาเข้ามาแล้วก็ขอให้น้องเขามาช่วย ระบบน้ำหยด ปลูกแบบ สอง สองแถวคู่ต่อหนึ่งสายน้ำหยดนะครับสองแถวต่อหนึ่งสายน้ำหยด แต่ ช่องห่างระหว่าง น้ำหยด สายน้ำหยดนะครับจะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบ นี่นะครับอายุที่สี่สิบห้าวัน หนอน ตอน ช่วงแรกๆหนอนเยอะมากครับ ใบขาดยอดขาด อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ใช้น้ำไม่เยอะครับระบบน้ำหยดน้ำไม่เยอะ ตอนนี้ สี่สิบห้าวันผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว สามครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งประมาณ ห้ากิโลนะครับ ใช้ ระบบละลายน้ำแล้วปล่อย ไปในสายน้ำหยดเลยนะครับ ใบเขียวเข้มมากครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับผมใช้ปุ๋ยยูเรีย ทั้งหมดทั้งมวลนี่ ก็มีแต่เสียตั้มสวนแตงนะครับ เป็นคนดูแลให้ผมก็ มาดูเป็นบางครั้งมาเปิดน้ำ มาให้น้ำเป็นบางครั้งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เดี๋ยวทดสอบกันว่าผลผลิต จะเป็นยังไง นะครับแต่ดูดู ดูตอนนี้เป็นที่น่าพอใจมากครับลำต้นอวบใหญ่ดีครับ ใช้ได้เลยแหละ ในการปลูกครั้งแรกปีหน้าถ้า มีน้ำในสระเต็มสระก็จะปลูกอีกนะครับอาจจะขยายเพิ่มมากจากนี้อีกสักห้าเท่า ก็ลองดูอีกที นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube หมอวัวบ้านนอกด้วยนะครับ มีอะไร ข่าวสารเล็กๆน้อยๆหรือ ทำอะไรทดสอบทดลองอะไร ผลเป็นยังไงก็จะเอามาอัปเดตให้ให้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาศึกษาแบบดิบๆเลยนะครับ ศึกษาแบบไม่ ไม่มีตัวเลขอะไรเลย ก็มาดูกันว่ามันจะรอดหรือมันจะรุ่งนะครับ